พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนครูเมษานะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเมษาในหน่วย สัตว์โลกน่ารักค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเมษาจะพาเด็กๆไปรู้จักสัตว์ต่างๆให้เพิ่มมากขึ้น รวมทั้งประเภทของสัตว์ต่างๆด้วยค่ะเด็กๆ และท้ายคลิปยังมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สัตว์หมายถึงสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งมีความรู้สึกและสามารถเคลื่อนไหวย้ายที่ไปได้เอง สัตว์สามารถแบ่งได้เป็น 3 ชนิดนะคะเด็กๆ ได้แก่ สัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ สัตว์บกหมายถึงสัตว์ที่มีที่อยู่อาศัยอยู่บนพื้นดิน สัตว์บกสามารถแบ่งออกได้ 3 ชนิดคือ สัตว์ปีก สัตว์เลื้อยคลาน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ปีกหมายถึงสัตว์ที่มีเท้าสองเท้าและปีกหนึ่งคู่ มีขนปกคลุมร่างกายทั้งหมด โดยสัตว์ปีกเกือบทุกชนิดสามารถที่จะบินได้ เช่น นกชนิดต่างๆ ไก่ เป็ด นกยูง ส่วนสัตว์ปีกที่ไม่สามารถบินได้ เช่น นกกระจอกเทศ นกอีมู นกเพนกวิน สัตว์เลื้อยคลานหมายถึงสัตว์สี่เท้า ผิวหนังมีเกล็ดปกคลุม บางชนิดจะเป็นกระดองห่อหุ้ม บางชนิดไม่ปรากฏเท้า อาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่ ได้แก่ จระเข้ เต่า ตะพาบ งู สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม จัดเป็นสัตว์ชั้นสูงที่มีต่อมสำหรับสร้างน้ำนมไว้เลี้ยงลูก บางชนิดสามารถบินได้ บางชนิดอาศัยอยู่ในน้ำ ได้แก่ จิงโจ้ ช้าง ม้า วัว ควาย สุนัข แมว หมู เสือ สิงโต หมี ปลาวาฬ ปลาโลมา ปลาพะยูน ค้างคาว เป็นต้นค่ะ สัตว์น้ำ สัตว์น้ำหมายถึงสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ หรือมีวงจรชีวิตส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำ หรืออาศัยอยู่ในบริเวณที่น้ำท่วมถึง เช่น ปลา กุ้ง ปู แมงดาทะเล หอย เต่า ตะพาบน้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ หรือชื่อทางการว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก เป็นสัตว์ที่สามารถอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก โดยปกติแล้วเมื่อเป็นตัวอ่อนจะอาศัยอยู่ในน้ำ เมื่อโตตามช่วงวัยจะย้ายไปใช้ชีวิตบนบก ได้แก่ กบ อึ่งอ่าง คางคก เป็นต้นค่ะ กิจกรรมท้ายคลิปการสอน เกม ปริศนาคำทายอะไรเอ่ย ชุดสัตว์ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลยค่ะ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่เท่าฟ้า มีขาสี่ขา มีงวงมีงา ตาเล็กนิดเดียว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือช้างนั่นเองค่ะ อะไรเอ่ย เช้าตื่นขึ้นขัน ค่ำนั่งจับค้อน มีหางมีหงอน ตอนเช้าปลุกคน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบคือไก่นั่นเองค่ะ อะไรเอ่ย สองหูยาวตั้ง ขนปุยเป็นมัน หางสั้นสี่ขา ดวงตาแจ๋วแหวว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบคือกระต่ายนั่นเองค่ะ อะไรเอ่ย คนสู้ไม่ได้ ว่ายน้ำทั้งวัน มีครีบมีหาง หายใจทางเหงือก เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบคือปลานั่นเองค่ะ อะไรเอ่ย อยู่บนต้นไม้ นั่งนิ่งไม่ได้ ชอบเล่นวิ่งไล่ กรอกหน้ากรอกตา เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ คำตอบก็คือลิงนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้ในหน่วย สัตว์โลกน่ารักที่คุณครูเมษาได้นำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ เด็กๆมีความรู้เกี่ยวกับสัตว์เพิ่มมากขึ้นไหมคะ ถ้าเด็กๆได้รับความรู้เพิ่มมากขึ้นแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานหน่วย สัตว์โลกน่ารักที่คุณครูเมษาได้ให้เด็กๆไป และเด็กๆอย่าลืมกลับมาดูคลิปวิดีโอเพื่อเป็นการทบทวนความรู้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเมษาขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ